ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลาความมันครับคัจจุยาสามชาลืมความทุกข์ความเศร้าความเหงาเหลือเอาไว้แค่ความมันและความเสียวอย่างเดียวเท่านั้นหนึ่งสองสาม มันกันเลยครับ เอ้าเอ้าเร่งเครื่องหน่อย
จ้องมองกันอยู่ได้ข้องใจแล้วเปล่าพี่ไอ้ฉันก็แค่นี้ดูสิแก่ผู้หญิงร่างกายก็อ่อนแอ แต่ใจสิแน่จริงถ้าหวังจะแนบอิงแน่จริงก็รักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามา เจอเราไม่ต้องแซวว่าเจ้าว่าน่าลุ้นจริงหรือว่าทางคุณตัวคุณจะกล้าคินจำร้องก็บอกเลยเปิดเผยสิแน่จริงถ้าจริงจะทำนิ่งแต่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามา ไม่เคยเกรงไม่เคยกลัวตัวต่อตัวอย่ามัวชักช้าซื้อปืนไว้ใจต้องได้แต่มัวแต่อ่านคนละเม็ด เสร็จคนอื่นเขานะ
อย่าคอยมอง
ต้องกัน ก็ว่ารักถ้ารักก็บอกรักไม่รักก็บอกทิ้ง
แต่ดูพี่จ้องฉันพี่นั้นทำเกรงริงถ้าใจ
แน่จริงแน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามา
อย่าไปเอาเลยนะครับม้าเนี่ยยาบ้ายาม้าเอาไปก็ไม่มันนะครับหันมาหาความมันกับคัจจุยาสามชาดีกว่าเอ้าเอามาเอามา ยังไม่เลิกเอามาอีก
ไม่เคยเกรงไม่เคยกลัวตัวต่อตัวอย่ามัวชักช้าซื้อปืนไว้ใจต้องเด็ดจะมัวแต่อ่านคนละเม็ด เสร็จคนอื่นเขานะ
อย่าคอยมองจ้องกันเกลียดฉัน
ก็ว่ารักถ้ารักก็บอกรักไม่รักก็บอกทิ้งแต่
แต่ดูพี่จ้อง
ใจฉัน
พี่นั้นทำเกรงริง
ฉันเกรงจริง ถ้าใจแล้วแน่จริงแน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามา